บัดนี้พี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ขออนุญาตลงทะเล เอาแบบครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง บ่เคย แล้วขอโทษหลายพี่น้องที่กินดิบ เป็นปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอน อันนี้ปลาทูน่า ปลาแซลมอนกับปลาทูน่า ได้กุ้งมานำพี่น้อง เป็นแจ่วซีฟู๊ดน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเอง แล้วก็มีผัก ผักกาดหอม แล้วก็ถั่ว แล้วพริก พริกอ่อน อันนี้สิมาไว้ลองพี่น้อง วาซาบิ วาซาบิ จักรุ่นใดบุ คือเป็นเหลืองๆ ซั่นดอก มาพี่น้อง มา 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 ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ที่บ่กินดิบ ครั้งแรกในชีวิต จริงบ่เคยดอก แต่นี่เป็นครั้งแรก สิลองเบิ่งนะพี่น้อง บ่ได้ มื้อนี้ขออนุญาตเด้อ บ่ได้เอาพริกมาเปิดปั๊ม เอาจั่งใดเดียวพี่น้อง เอาแซลมอนก่อน เอาแซลมอนก่อนพี่น้อง ตอนใหญ่คักแท้ สิกินได้บ่เนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แล้วก็เอ็นทูน่า ลองเบิ่งพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต บ่เคยกินจักเทื่อดอก จักเขาเฮ็ดหยังกินอันนี้ โอ้ ปานเนื้อหมูพี่น้อง ว่ามันเนื้อหมูแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย เอามา มา มาพี่น้อง มาลองซิมนำกันเบิ่ง ครั้งแรกในชีวิต นี่ มาพี่น้อง เนื้อนุ่ม หวาน เนื้อนิ่มดีพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู๊ดปลาร้าพี่น้อง คนของเรา ส่วนนี้มันส่วนท้องเลยพี่น้อง เดี๋ยวชิมกุ้งกันเลย กุ้งก็หวานจ้วยกันพี่น้อง ลองทูน่า ทูน่าเนี่ย สิไปแนวเนื้อหมูพี่น้อง ลักษณะยามเฮายำ เส้นเนื้อคือเนื้อหมูเลยพี่น้อง แซ่บไปคนละแบบ ถ้าพูดถึงเนื้อ เนื้อหวานมันแซลมอนเนี่ย หวานกว่านั้นหลายพี่น้อง คำโอะๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าเข้ากันดี น้ำจิ้มซีฟู๊ด น้ำปลาร้า ลืม เดี๋ยวต้องลองกับวาซาบิพี่น้อง นี่แซลมอน นี่คือส้มบ่เข้าพี่น้อง นี่ทูน่า นี่แซลมอน นี่กุ้งพี่น้อง ลองกับวาซาบิเบิ่ง เขาเจ้าว่าแซ่บเพิ่นว่าตัวนี้ บ่คือตัวเขียวๆ อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง อย่าให้เขาตั๋วได้ ตัวนี้บ่ขึ้นจมูกพี่น้อง ซื่อๆ อยู่ แต่หอม หอม หอมคือกลิ่นข่า กลิ่นตะไคร้พี่น้อง <coughs> บ่ขึ้นจมูก บ่คือตัวเขียว คำนี้นี่ลูกพี่น้อง เนี่ย เนี่ย โอะโอะเลย ใส่ไปนำ เนี่ย โอ้โห เลยพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง ปลาทูน่านี่ นี่คือเนื้อหมูเลย คือกันเลย คือหมูติดมันแหมพี่น้อง นี่แหม เนี่ยคือหมูติดมันเลย สีกเอารสนะพี่น้องนะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนสิมาเว้าให้ฟังพี่น้อง โอ้ บ่เคยกินเทื่อเด้อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ที่กินปลาแซลมอนกับไอ้ปลาทูน่าแบบนี้ ปกติก็กินแบบกินเล็กๆน้อยๆ ชิ้นสองชิ้นนะ แต่มื้อนี้จัดหนัก แต่นี่คล้ายๆข่าเด้อพี่น้อง กลิ่นหอมคือข่า รสชาติก็เผ็ดตามหลัง แต่ว่าบ่ขึ้นจมูก แต่ให้ผมเลือกบัดนี้ ระหว่างแซลมอนกับทูน่า ผมว่าแซลมอนแซ่บกว่า เนื้อหวาน ส่วนทูน่านี่ น่าสิเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นกินนะพี่น้อง แต่ผมบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกินเนาะ ก็เลยเอามาลองจุทูน่ากับไอ้แซลมอนเบิ่งพี่น้อง เอ้า ก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง และขอโทษขออภัยหลายสำหรับพี่น้องที่บ่กินดิบ ต้องขอโทษหลายที่มากินดิบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็มันเป็นธรรมชาติ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าเฮากินแล้วเฮาก็ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเขาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ